เออแล้วโอ้โหนะทุกคนดูเรื่องสิเนื้อเสาตีกันโอ้โหมีคนมีกรรมการนะครับทุกคนโอ้โหโอ้ my god
ใครบ้า
อะไรกรรม
อยาก มานี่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 คอนเทนต์คอนเทนต์ นี่ นี่ มาดู ดู
อะไร
คาปิบาร่า
เฮ้ยกาบิบาร่า พูดกาบิบาร่านี่กลับไปเรียกคนอย่างนี้อ่ะเฮ้ยไม่ใช่กาบิบาร่าแล้วกาบิบาร่าที่ผมเห็นไม่เคยตากอย่างวันนี้
โอเควันนี้เรามาทำอะไรนะมาดูกัน
เฮ้ยเอาโอ้โหคุณพาผมดูมวยไม่ทันเลยดูเขาต่อยกันเสร็จแล้วเนี่ยโอ้โห ไม่ดีเลย
โอเค
โอ้จบไวมากมวย
มืดแล้วนอนแล้วก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
ถุยอะไรของคุณเนี่ย
อ๋อ ตัวบ้าอะไรเนี่ย
เอาแล้วก้าวสวัสดีเกมมาคันชิงเขาผมแล้วยูฮ
อุ้ย ไอ้หนู ไอ้หนู
ู น่ารักจังเลยวันนี้เราก็อยู่มอดเสาร์ที่ใครๆแล้วก็คนเห็นก็รู้เลยนะ
ฮะ เดี๋ยว
แต่ตอนนั้น
ใครทำมันเนี่ยถังสีแดงมาทาอยู่เหลือ
มัน อาจจะโดนแดดมากเกินไปนะนี่มันทะเลทรายครับ
เอ้ามืดแล้วเหรอ
มืดแล้ว เสาบอกแล้ว
ตกใจเลย
นอนได้แล้วเสาตะโกนแล้วนะนอนได้แล้ว
เพื่อไม่มีเตียงบีบ้า
พี่บ่าวก็หลับบนพื้นดิ
เออ
ทำไมต้องนอนบนเตียงด้วย
ตัว
น่าเสาแล้ว
จระเข้ จระเข้หมุนติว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 
คุณก็ หา monster เจ๋งจริง
เว้ย เฮ้ยปลาตัวนี้มันกระโดดกัดด้วย
อะไรอ่ะปลาดิบเหรอเฮ้ย
ป ลาดิบ
เฮ้ยปลาดิบปลาดิบปลากระเบนเฮ้ยปลากระเบนปลากระเบน
หนุกอะ หนุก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 
เฮ้ยปลากระเบนทิมทิม
เฮ้ยสวยมากเลย
เฮ้ยแล้วลงไปมันเป็นไง
เงียบ มันคุ้นเหรอ
ไม่รู้ว่าคุ้นหรือเปล่าทำไมมันดิบซีเรียสอย่างนั้นอ่ะ
มันเหมือนปลาโลมาเลยนะไอเค
เค
ไอเค
เค
ไอเค
เอ้ย
เอาไอเคคุ้นด้วย
มันต้องตีก่อนป่ะมั้งมันจะเชื่องมาก
เอาไอเค อุ้ยปลาตั้งโกเลยนะ
เอ้ยเค
ปลาตั้งโกเลยนะ
มันต้องโกแล้วนะไหนมันโกแล้วนะ
เอ๊ะ
เอ๊ะ อะไรเหรอ
ปวก
อะไรอีกแล้ว
บ้านปวก บ้านปวกไฟดับ
อ๋อขอบคุณที่แจ้ง กัดไหม
เมื่อกี้น่ากลัวมาก
เคน้อย ไอ้เคไม่กัดว่ะ
ปวกอยู่คนเดียว
เคไม่กัดอุ้ย ตกใจ นี่ก็กัดทำจริง ผมนึกว่าผมเป็นอควาแมนนะผมก็เลยดำน้ำมากันไป เอาละมาดูว่าเคกัดหรือเปล่านะครับนะเอาละไหนๆก็อุ้ยเฮ้ยดูแล้วเอาละเฮ้ยได้หลับตาสบายแล้วนะเอาละนะ ก็ผมพูดไปแล้วเปิดคลิปใช่ไหม
โอเคแล้วก็
ผมพูดเปิดคลิปแล้วใช่ไหม
โอเคผู้เปิดเองนะคะเอาแล้วขอกระกาไว้แค่นี้
ผม เฮ้ย ถุย แล้วเปิดแล้วมา
โอเค
โอเคหลังจากบอกอะไรเสร็จแล้วแล้วก็มาเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะ
เอาล่ะ โอเคเราก็ขอลากันแค่นี้กดไลค์กดติดตามให้พวกเราด้วย
ผมจะไม้นะสามมิตินะคนเนี่ย
แหวะแหวะแหวะ
ไปเร็วเราต้องหาของแล้วแหละ เราดูอะไรเรือเถิดขนาดมากละ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
อะไรเหรอ
น่ากินมาก อุ้ย
ก็หยุดนี่
อ้าปวดไม่
ตัดเลย คุณ ปวกมันไม่ได้ผมมัน เลียเหรอ มันกิน แต่สิ่งที่คุณทำน่ะ คือคุณเอาหน้าถูแล้วเหมือนเลียเลย
ก็ปกไม่มีฟันน่ะแท้มากทุกคลิปแล้ว
มัน ปวกมันก็ใช้น้ำลายเลียไงเหรอ
ก็เลียอยู่เนี่ยแต่
อมก็ได้ คิดกับ
ถ้าอมทั้งน้ำปลาก็กินได้ทุกอย่างเลยแหละ
แล้วกินเป็นลูกอมเลยไง อมแล้วก็ร้อนมันละลาย
อิ่มแล้ว
ก็สมควรอิ่มแล้ว ถ้าคุณกินจริงๆไม้เท่าตุ๊เท่า
ว้าว
ไม้ใหญ่กว่าตัวอีก
ว้าว ดูดิเหมือนผ้าถุงแม่เท่าเลยมาดูดิไอตัวนี้ มาดูดิมาดูดิ ทำไมหลังมันเหมือนลายผ้าถุงเลย
ทำไมผ้าถุง
ใช่ไหมไอตัวนี้
นะ
หน้าหลังมันเหมือนลายผ้าถุงเลย
มันก็กระเบื้องมากกว่านะ มันลายกระเบื้องเลย ก็ไปรังแกมันดิ
ไม่ได้รังแกแค่มาดู ไม่ได้บูลลี่ด้วย
คุณจะบูลลี่มันทำไม หมาอะไรพูดอย่างนั้นเหมือนบูลลี่เลยอะ คือแบบ
ไม่รู้ฮะ
ไม่ก็ไม่รู้นะ แต่พอพูดอย่างนั้นผมว่า
เอ๊ะ
คุณบูลลี่แล้ว
อุ้ย อุ้ย
อะไรอะ
อุ้ย
เจออีกแล้ว อะไรวิ่งผ่านหน้าผมไป
นี่มันรูบ้าอะไรเนี่ยรูบ้าอะไร รูบ้าอะไร รูบ้า
รู้บ้าอะไร
จุดดิมันมีตัวอะไรจะหมดมันมีตัวอะไรจะหมดโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ผมเห็นแล้ว ผมไปแล้ว ผมไม่อยู่ ผมไม่อยู่แล้ว ผมไม่อยู่แล้ว
ใช่ไหมใช่ไหมมันมีสัตว์เลี้ยง
มันมีตัวอะไรไม่รู้สีขาวๆเห็นผม
ใช่มันมีไดโนเสาร์หลายสีมา
ออกไป คุณก็ตามผมไหม ไปแล้ว สเกลตันก็มานะ
โอเคตายแล้ว
ไม่อยู่แล้ว ไปโลกอื่นแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ย เกือบตาย เฮ้ย อูซอมบี้ เอาไป เอาไป
ซอมบี้
โอ้โห มาวันแรก อะไรตีหลังผม
ฮ่า
โอ้ย สเกลตัน สโค สโคไป โอ้ย สไปเดอร์แมน ยิงมัน